วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ที่ห้องประชุมทัศนีหนึ่ง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายแพทย์สมพงษ์ บุญสืบชาติ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมคณะผู้บริหารในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ให้การต้อนรับ นายแพทย์จักรกฤษณ์ ภูมิสวัสดิ์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข และคณะตรวจราชการจากกระทรวงสาธารณสุข ในโอกาสตรวจราชการและนิเทศงานกรณีปกติ ระดับกระทรวงสาธารณสุข รอบที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อรับฟังบรรยายสรุปของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา และโรงพยาบาลเสนา ในการดำเนินงานที่ผ่านมา หลังจากนั้นได้เดินทางต่อไปยังโรงพยาบาลอุทัย ฟังสรุปผลการดำเนินงาน เยี่ยมและให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานระดับอำเภอ พร้อมเดินทางต่อไปยังที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคานหาม โดยมีเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครสาธารณสุขให้การต้อนรับ เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานระดับตำบล และในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า หัวหน้าผู้ตรวจราชการร่วมกับสาธารณสุขนิเทศ พร้อมคณะ เดินทางไปยังศูนย์ราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อตรวจราชการแบบบูรณาการ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ กลุ่มงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม และให้การต้อนรับ ต่อมาได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลเสนา เพื่อสรุปการตรวจราชการและข้อเสนอแนะของทีมผู้นิเทศ สำหรับการตรวจราชการรอบที่สองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กำหนดการทั้งหมด สาม วันด้วยกัน เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ปริน โสภิตณัฐพงศ์ ถ่ายภาพ ทวิน ถูกไกรวงศ์ กลุ่มงานประชาสัมพันธ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา รายงาน